สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็เจอกันเช่นเคยนะคะ ในช่อง Focus Channel นะคะทุกคนวันนี้นะคะ ขอเสนอเรื่องภาพถ่ายค่ะ จะเป็นไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ เฮ้ย วันนี้ก็เป็นวันสอบวันสุดท้ายของฉันแล้วนะสิ ก็ต้องเรียนจบกันแล้วอ่ะ โอ้ยไม่อยากจะเรียนจบเลย ยังคิดถึงหน้าเพื่อนอยู่เลยอ่ะ ยังไม่อยากเรียนจบเลย แต่ตอนนี้รีบวิ่งไปสอบดีกว่าไม่รู้ว่าเวลาเท่าไหร่แล้วนะเนี่ย เฮ้ย ถึงโรงเรียนสักที เอาเพื่อนก็ยืนอยู่อย่างนั้นจะได้ เฮ้ย วันนี้โอ้โห นักเรียนมาสอบกันเยอะมีแต่ฉันวิ่งมาคนเดียวเหรอเนี่ย เฮ้ยทำไมอายเพื่อนจังเลยวะเนี่ย เริ่ม หวัดดีเพื่อนๆหวัดดีหวัดดี ว่าแต่ เดี๋ยวเสร็จนี้เข้าสอบเลยไหม ดีดีดี ไปพวกแกมาถึงเวลาแล้วเข้าห้องสอบกันเถอะ อืมไปไป เดี๋ยวอาจารย์จะด่าอีก หรืออาจารย์ยังไม่มาวะ อาจารย์น่าจะยังไม่มาแหละ เฮ้ย ต้องมาขึ้นบันได หลายชั้น เพื่อนเร็วๆดิรีบขึ้นมาเร็วๆ โอเค งั้นเดี๋ยวอาจารย์จะแจกข้อสอบมีทั้งหมด30ข้อทำ1 ชั่วโมงนะครับ ค่ะ อาจารย์ ครับอาจารย์ โอเค เดี๋ยวอาจารย์แจกครบแล้วเดี๋ยวอาจารย์ไปนั่งพักแป๊บ30ข้อ1 ชั่วโมง ใครจะทำทัน โอ้โห ข้อเดียวอย่างยากพอแล้วเนี่ย ยากมากเลยเนี่ยแกไม่ต้องบ่นหรอก เดี๋ยวก็เลิกเรียนแล้ว เดี๋ยวม.6 อ่ะ ก็ได้เข้าปัดฉิม โอ้ แต่รุ่นน้องจะมาด้วยไหมล่ะ ไม่ดิเขาจะปล่อยรุ่นน้องกลับก่อน โอ้โหย น่าเบื่อจริงๆ อ้าวอ้าว นักเรียน พักเที่ยงแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปล่อยไปกินข้าวนะ เพราะว่าอาจารย์ก็จะไปเหมือนกันอ่ะ <laughs> โอ้โห อะไรของอาจารย์วะเนี่ย ไปพวกแกลงไปกินข้าวกันเถอะ โอ้โห แป๊บเดียวครูแป๊บเดียวอาจารย์ก็ปล่อยแล้ว ดีเนาะ โอ้โห แป๊บเดียวเลยล่ะ หิวไส้จะขาดอยู่แล้วเนี่ย โอ้ มันไม่ขนาดนั้นหรอก พวกแก ว่าไงอะ วันเนี้ยฉันว่านะกินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหามุมถ่ายรูปดีกว่าเนาะ เพราะว่าตอนเย็นน่ะ ก็จะได้เจอ วันนี้ก็จะได้เจอกันเป็นวันสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็ขึ้นมหาลัยแล้วนี่ เออ จริงด้วยฮะ เดี๋ยวจะหาที่ไหนดีอะ เดี๋ยวช่วยกันเลือกเนาะ เผื่อมีมุมไหนสวย เออ ถ้าอย่างนั้นอะก็เอาเป็นมุมไหนดี มุมนี้เลยไหม ใช่ใช่ มันเห็นดอก มันเห็นต้นไม้ด้วยเนาะ สวยดี อ่ะ แป๊บเดียวก็หมดเวลาแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ขี้เกียจสอบจังเลยเนาะ ขี้เกียจได้ทำไง เดี๋ยวก็ไม่ได้เข้ามหาลัยหรอก เฮ้ย โอเคนะครับ นักเรียน ส่วนวิชานี้นะครับ จะเป็นวิชา วิชาอะไรวะเนี่ย วิชาสังคมนะครับ จะมี 30 ข้อนะครับ ทำ 1 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ โอ้ ค่ะอาจารย์ ครับอาจารย์ โอ้โห ข้อนี้นี่ยากจริงๆ เลยเนาะเนี่ย นั่นน่ะดิ ยากมากเลยอ่ะ โอ้โห แต่ละข้อ ฮะ เสร็จแล้ว นอนดีกว่า เอ้า ระฆังโรงเรียนดังแล้ว ถึงคราว ม.6 ต้องไปปัจฉิม นอนหลับอยู่นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์จะตามลงไป ลงไปก่อนเลย ค่ะ อาจารย์ ครับ โอ้โห ปัจฉิมอีก เวลานี้ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันไหม ถ่ายตรงนี้เลยแหละ ถ่ายตรงที่จองที่ถ่ายไว้เนี่ย ถ่ายตรงนี้แหละ แป๊บนึงนะ นักเรียนพวกนั้นทำอะไรกันอะ อ้าว นักเรียน อ๋อ อาจารย์คะ มาพอดีเลยค่ะ ถ่ายรูปให้พวกเราหน่อยค่ะ โอ้โห ใช้อาจารย์ตลอดเลย ไม่เคยทำเองสักครั้ง เออ ถ่ายหน่อยนะคะ ก็ได้ ก็ได้ โอเค พร้อมนะ พร้อมค่ะครู พร้อมครับ โอเค สาม สอง หนึ่ง เป็นไง พอได้ไหม เออ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ได้อยู่ค่ะ อ๋อ โอเค ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ เดี๋ยวอาจารย์ไปแล้วนะ ค่ะ นี่พวกแก ถ้าอย่างนั้นเรามาดูรูปถ่ายที่เราถ่ายไว้กันดีกว่าเนาะ โอ้โห เอ้ย เออ เดี๋ยวนะ เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรวะ เดี๋ยวนะ นี่มันรูปถ่ายอะไรวะเนี่ย ทำไมมันถึงมีผู้หญิงคนนั้นอยู่ข้างหลังอะ ไหนล่ะ ก็ดูนี่สิ เฮ้ย นั่น นี่มัน เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์ มาดูนี่แล้ว มีอะไรกันล่ะพวกเธอ เนี่ยค่ะ คือว่าทำไมมันถ่ายติดผู้หญิงคนนั้นเหรอคะ อ๋อ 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 เดี๋ยวงั้นอาจารย์จะเล่าให้ฟังก็แล้วกันนะ ค่ะ ค่ะ ซึ่งอาจารย์ของฉันได้เล่าว่า มีรุ่นพี่คนหนึ่งนั้น ที่เขานั้นน้อยใจว่าเพื่อนไม่เล่นกับเขา ซึ่งรุ่นพี่คนนั้นนั้นเสียใจมาก ซึ่งในตอนนั้นเธอเสียใจมากจนเธอนั้นได้ปลิดชีพตัวเองโดยการกระโดดตึก และเสียชีวิตลงในที่สุด นี่เหรอคะครู คือเรื่องเล่าอะ ใช่ แต่ที่โรงเรียนปิดบังไว้อะ ก็เพียงเพราะว่าไม่อยากให้นักเรียนรู้ และไม่อยากให้นักเรียนส่วนใหญ่อะขวัญอ่อนทำตามยังไงล่ะ เออ แล้วผู้ที่ถ่ายรูปส่วนใหญ่อะ ก็จะได้เจอผู้หญิงคนนั้น ฮะ ใช่ จะถ่ายติดในเมื่อถ่ายตอนเย็นน่ะนะ แต่ถ้าถ่ายตอนกลางวันปกติหรือตอนเช้าก็จะไม่เจอ แต่ช่วงเย็นๆ นะดิ เจอแน่นอน เฮ้ย ก็แสดงว่าที่พวกเราเจอเนี่ย ก็คือผีรุ่นพี่คนนั้นเหรอคะ อืม ใช่ เฮ้ย อ่ะ ไม่เป็นไร แยกย้ายกลับได้แล้ว ค่ะ ค่ะ มันจริงไหมนะที่ครูเล่าเนี่ย เฮ้ย มันจริงไหมวะเนี่ย เฮ้ย น่าจะไม่จริงมั้ง หรือจริงอยู่วะ เฮ้ย เฮ้ย นี่ใครเนี่ย เฮ้ย เออ หยุด เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะทำบุญให้นะคะ หยุดนะคะ อย่ามาหลอกมาหลอนกันเลย หนูไปแล้วนะ ขอบใจ อย่าลืมนะ ค่ะ โอ้ย น่ากลัวมากเลยอะ ทำไมฉันต้องมาถ่ายติดผีวะ เห็นแต่ในหนัง เออ วันนี้มาเจอจริงๆ แต่พอฉันเปิดรูปภาพเข้าไป มันกลับว่างเปล่า ซึ่งรูปภาพที่ฉันถ่ายไว้เมื่อตอนกลางวันกลับไม่มีอยู่เลย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ทำไมมันไม่มีอ่ะ แปลกๆนะ เฮ้ย น่ากลัว เป็นไงกันบ้างคะทุกคน สำหรับคลิปนี้สนุกกันไหม ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะ วันนี้พี่แมวมาบอกนะ บ๊ายบาย เดี๋ยววันหลังพี่แมวมาบอกอีกนะ บ๊ายบาย